ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ video effect นะครับ ก็คือลำดับแรกนะครับ add วิดีโอหลักของเราเข้ามาก่อนนะครับ เราก็ add วิดีโอหลักของเราเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สร้าง layer เพิ่มนะครับสำหรับ video effect ที่จะมาใส่นะครับ ก็ layer ใหม่จะอยู่อยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำว่ามีเว็บหลายเว็บนะครับ ที่เราสามารถดาวน์โหลด video effect ฟรีได้อย่างเช่นนะครับ เรา ไปกดค้นหาคำว่า video effect ฟรีนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ หาเว็บ ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเว็บนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี video effect ให้เราดาวน์โหลด เยอะแยะเลยครับ ก็เราลองเลือกอันที่เราดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราผมจะค้นหาคำว่า snow นะครับ อ่า อ่าก็มีอันที่ฟรีหลายอันนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ อันนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ อ่ะหลังจากดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็ กลับมาที่ Sony vegas นะครับ แล้วก็ เพิ่ม video effect เข้ามานะครับ สมมติผมใช้อันนี้นะครับ อ่ะ เราลองเล่นดูนะครับ อ่ะตอนที่เล่นเนี่ยนะครับ ก็ เขาจะเล่น video effect อย่างเดียวนะครับ ก็จะ ไม่เล่นทีเดียวพร้อมกันสองอันนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้อันเนี้ยเป็นเป็นวิดีโอหลัก แล้วก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ให้มา ให้ ให้ภาพเนี่ยมี ให้ภาพมัสยิดตรงนี้มีฝนตกเอ้ยมีหิมะตกลงมานะครับ หรือถ้าใครต้องการให้ฝนตกก็ไปดาว ดาวน์โหลด เอฟเฟกต์ rainfall มาใส่ได้นะครับ วิธีการก็คือคลิก ที่ video effect นะครับ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Compositing Mode นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก Source Alpha มาเป็น Screen นะครับ อ่า นี้เราลองกดดูนะครับ อ่า ก็จะมี หิมะตกลงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ